สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจร้าน Pople ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ร้าน Pople นะคะจะมารีวิววิธีการใส่ hairpiece ลอนนะคะ ลูกค้าให้กับพวกเราได้ดูกันว่า เวลาเราจะไปเที่ยวนะคะ หรือว่าจะไปธุระอะไรเงี้ยค่ะ อย่างผมเราสั้นๆแบบนี้ทำยังไงจะให้มันเพิ่มความมั่นใจให้เราได้ให้ยาวให้สวยได้นะคะ วิธีง่าย ๆเลยนะคะ เรามี hairpiece สวยๆนะคะนี่เลยนะคะ จะบอกว่ารุ่นนี้นะคะเป็นไหมอย่างดีสารีดได้นะคะ ลูกค้า ก็คือมันเป็นกิ๊บติดผมนะคะกิ๊บติดผมแล้วก็นี่เลย คือสามารถใส่เองได้นะคะ แล้วก็สระรีดหวีได้ทุกอย่างเลยนะคะ ก็คือไม่หลุดไม่ร่วง แล้วก็ใส่แล้วรู้สึกมั่นใจไม่ปวดหัวนะคะ ลูกค้าแล้วก็ใช้ได้นานมากชิ้นหนึ่งนะคะ ถ้าดูแลดีๆก็ 7-8 เดือนเลยนะคะ ลูกค้าเป็นไหมอย่างดีค่ะ เราจัดโปรขายเพียง 350 บาทเท่านั้นเองนะคะ อันนี้จะเป็นหวี hairpiece นะคะ ก็คือว่าเอาไว้ดูแลรักษานะคะ ไว้ดูแลรักษา ให้สภาพของเส้นไหมใช้ได้นาน เดี๋ยวพี่ฝากถือแป๊บนึง เดี๋ยวจะมาติดให้ดูนะคะ คือผมของลูกค้านะคะ บางคนเขาไปตัดเสียหรือบางทีแบบว่า คือผมก็สวยอยู่แล้วแหละ แต่อยากมาเปลี่ยนลุคเปลี่ยนทรงเปลี่ยนสไตล์เงี้ยค่ะ เราก็มีวิธีการใส่ง่าย ๆเลยนะคะ ใส่ง่ายๆ นะคะ เราก็แบ่งผมไปนะคะ ให้ได้สัดส่วนก็คือถ้าใส่ประมาณนี้ hairpiece 1ชิ้นนะคะ ลูกค้า ใช้แค่ชิ้นเดียวก็พอนะคะ ไม่ต้องใช้เยอะสำหรับลูกค้าที่แบบว่าผมไม่ยาวเกิน คือรุ่นลอนเนี่ยจะเหมาะกับคนที่ว่าผมประมาณว่า บ๊อบคือไม่ยาวมากนะคะ หรือว่าถ้าคนที่ยาวมากเราก็ม้วนสักช่อสองช่อเราก็ใส่ด้วยกันได้แล้วนะคะ หรือไม่ม้วนก็ได้นะคะ ลูกค้าเราก็ติดให้ได้ระดับ เวลาติดนะคะกิ๊บเป็นแบบนี้นะคะกิ๊บเป็นแบบนี้ปึ๊บ เราก็แค่ปักลงไปบนหัว ของเรา คือมันจะได้รอบหัวพอดีนะคะ ลูกค้าจากหูด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งพอดีเลย จะบอกว่าใส่แล้วรู้สึกมั่นใจนะคะ ไม่ต้องไปต่อผมให้เปลือง เงินนะคะ เพราะว่าเนี่ยชิ้นเดียวก็จบแล้วนะคะ จากหูชนหูนะคะ ลูกค้าได้หนึ่งรอบหัวพอดีเลย แล้วก็แน่นนะคะ เต้นได้สบายมากไม่หลุด คือโยกได้เต็มที่เลยนะคะ ใส่เล่นน้ำได้โดนน้ำ ฝนได้นะคะ ลูกค้าเราก็มาสระรีด ซักปกติก็ใช้ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือเรายึด ที่ส่วนหัวของลูกค้าก็คือผมเขาอะระหว่างผมด้านบนกับด้านล่างก็คือสีมันจะใกล้เคียงกันนะคะ ลูกค้า เวลาเราเลือก hairpiece ให้ลูกค้าเดี๋ยวขยับข้างหน้านี้ เวลาเราเลือก hairpiece ให้ลูกค้าคือเราต้องดูสีที่แบบว่ามันใกล้เคียง อันนี้คือสามารถที่จะหวีอะไรได้ทุกอย่าง ยิ่งหวียิ่งสวยนะคะ ยิ่งหวียิ่งสวย คือหวีไปเลย เพราะว่าลอนมันไม่เสียอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เราก็เซตใหม่ คือหน้าหวานไปเลย ดูดีมาก เนี่ยถ้าสมมุติว่าเหมือนเป็นสีประมาณเนี้ยถ้าเราอยากให้มันเนียนนะคะ ลูกค้าเราก็แค่ม้วนม้วนแค่ช่อเดียว แค่ปลายเดียวเนี่ยก็คือสวยเลยนะคะ เนี่ยพอเวลาเราติดไปแล้วคือได้ความมั่นใจมาก ใช้ได้นานใช้ได้นานแล้วก็ดูธรรมชาติ มองไม่เห็นรอยต่อนะคะ ใครอยากได้ก็ทักแอดแชทมานะคะ ร้านปอเปิลนะคะ ห้างเย็ดบางพลีตลาดยิ่งเจริญ2จังหวัดสมุทรปราการค่ะลูกค้า ติดง่ายๆ สามารถทำเองได้นะคะ นี่คือเราจะติดประมาณนี้นะคะ หัวมันจะทุยสวยนะคะ ลูกค้าแล้วก็เวลาเราหวีก็หวีด้วยกันได้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหลุดจะร่วง เพราะว่ามันเป็นไหมที่สามารถซักรีดได้หวีได้ค่ะลูกค้าอยากได้ก็ทักมานะคะ 0818268893 ร้านเราอยู่ที่ห้างเย็ดบางพลีตลาดยิ่งเจริญ2สมุทรปราการร้านปอเปิลนะคะ 0818268893 ใครอยากได้ก็แวะมาค่ะ ขอบคุณค่ะ